สวัสดีนะคะ ตรงนี้เหมือนจะมีใครเดินนะคะ ดูเป็นแถวไป ใช่แน่ๆนี่เราปลูกต้นไม้ไว้นะคะ ก็จะรักษาความชื้นตรงนี้นะคะ ในบริเวณบ้านนะคะ ทำให้ ทำให้อากาศเวลาลมพัดมีความเย็นอยู่นะคะ เราปลูกต้นก้ามปูหนีบตัวนี้ เวลาฝนตกนะคะ จะไม่ลงถึงดินโดยเฉพาะนะคะ ก็จะมีใบเนี่ยบังอยู่นะคะ ทำให้ดินไม่ละลายไปกับน้ำเวลาฝนตกไปทันทีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางน้ำนะคะ อันนี้ผลอะไร ส้มอะไรนะ เขาเรียกส้ม ส้มแป้น ส้มแป้นกรูด ไม่รู้ตัวส้มอะไร จะมีความซ่าแล้วออกแบบ มีกลิ่นคล้ายกับมะกรูดนะคะ แต่ว่า กลิ่นคล้ายๆกับมะกรูดก็คือกลิ่นที่ว่ามีฉุนๆแบบผิวอะค่ะ แล้วก็ข้างใน พอเปิดออกมาแบบเนื้อคล้ายกับส้มโอค่ะ ใบก้ามปูหนีบตัวนี้ขยายพันธุ์เร็วนะคะ แม้ว่าเราจะเอาออกไปแล้วก็ยังขยายพันธุ์ได้อยู่นะคะ หัก หักแล้วก็ยังเอาไป ก็ยังแตกได้อยู่นะคะ เวลาเราเด็ดไปเราก็จะเว้นไว้นิดหนึ่งนะคะ เราก็จะทำให้หญ้าตัวอื่น ขึ้นยากกว่าเดิมนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฝนไม่ค่อยตกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้มีอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เนี่ยนกนางแอ่นบินแล้ว ตรงนี้มีต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าวตรงนี้ลูกหล่นง่ายนะคะ เราปลูกต้นไม้หลากหลายนะคะ ลงไป มีเสียงนกนะคะ มีเสียงนกเป็นระยะระยะนะคะ นี่ต้นอันนี้ก็ปักง่ายนะคะ หักแล้วก็เอามาปักนะคะ ช่วง ช่วงฤดูฝนนะ แล้วก็ติดง่ายมากนะคะ นี่เราปลูกต้นอะไรแล้ว เก๊กฮวยไหมอะเขาเรียก เก๊กฮวย สีเหลืองนะคะ แล้วก็ปลูกต้นบอนสีไว้ในกระถางนะคะ ก็ดีกว่าลงดินนะคะ เอ่อ บอนสีแบบใบเรียวๆอ่ะ นี่ตัวนี้ ลงในกระถางดีกว่า อันนี้ไม่ได้ใส่ อะไรอะเขาเรียกมะพร้าวอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เป็นสีน้ำตาลอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ กาบมะพร้าวไหม ไม่ได้ใส่ไปนะคะ แต่ว่าที่จริงเวลาปลูกต้นบอนนะคะ ควรใส่กาบมะพร้าวลงไปด้วยนะคะ มีเสียงนกนะคะ นี่เราได้เคลียร์พื้นที่ยังไม่หมดนะคะ เห็นไหมก็ยังมีสีเขียวอยู่นะ เราปลูกไปเยอะแล้วนะคะ ต้นก้ามปูหนีบ ก้ามปูหลุดนะคะ เนี่ยมีไว้สักต้นนะคะ ขยายพันธุ์ได้เยอะเลยนะคะ อันนี้เราใส่ต้นเตยนะคะ ปลูกได้แหละ เตยชอบน้ำนะคะ ไม่ชอบเสียงนกแบบนี้เท่าไหร่ เสียงรบกวนมากเลย แต่บางชนิดก็ชอบนะคะ เนี่ยมาอีกแล้ว ด้านหน้า เสียงเหมือนอะไร เสียงเหมือนลูกไก่เลย ลมพัดแล้วนะคะ วันนี้ครึ้มฝนมาก ลุ้นว่าจะตกไหมนะคะ อุ้ยนก บินกันสามตัวเมื่อกี้นะคะ นี่ใบเหลืองเลยนี่ ดึงนะ ดึง นี่ ต้นอะไรอ่ะ รู้จักไหม ต้นอะไร สูงมาก ต้นนี้สูงมากนะคะ ต้นอะไร ต้นจัน จันผานะคะ เห็นไหม เราปลูก ปลูกได้เยอะเลย แต่ว่าปลูกได้ไม่ ใช้เวลาปลูกไม่กี่ชั่วโมงต่อวันนะคะ เพราะว่าพื้นเป็นหินนะคะ เป็นหินทำให้ต้องใช้แรงเยอะไปหน่อยนะคะ นี่ เห็นไหม เป็นหินนะคะ เนี่ยเป็นหินแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าต้นเนี้ยขึ้น ขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ปลูกอันนี้ต้นบอนหอมนะคะ ก็ขึ้นอยู่นะคะกับหินชนิดนี้ หินอะไรรู้จักไหม เนี่ยสีจะเป็นแบบนี้ก็เดี๋ยวจะขุดเอามาปลูกตรงนี้อีกนะคะ ปลูกไปถึงตรงนั้นเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขยายพันธุ์ไม่ทันนะคะ แต่ว่าก็เริ่มติดช่วงหน้าแล้งแล้วนะคะ ตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นติดดีไหม แต่ว่าอันนี้คือก่อนที่จะถึงช่วงหน้าแล้งยังไงก็รีบปลูกนะคะเราตั้งแปลงผักตรงนี้นะคะ ไม่ได้ปลูกอย่างอื่นเลย ไม่รู้ว่าติดดีไหมนะคะ ปลูกผักไม่เก่งนะคะ ไม่เหมือนต้นแบบปัก ปัก ปักเอาก็ติดนะคะ ผักชี ผักชีลาวปักเอาก็ติด มันเกี่ยวกับดินด้วยแหละ ดินที่ปลูกอ่ะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้มันเป็นดินถมนะคะ ดินจากที่อื่นเอามาปลูก ดินนะคะ เอามาปลูกอย่างอื่นมันไม่ค่อยขึ้นนะคะ แล้วก็บริเวณรอบนี้ก็เป็น ดินลูกรังนะคะ ปลูกอะไรยากนะ เวลาแบบมีน้ำอ่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าสีน้ำเปลี่ยนนะคะ เป็นดินลูกรังแถวนี้นะคะ นกมาทำอะไรตรงนี้ มาหาลูกตะขบกิน หนีละหนีละนี่บอนหอมปลูกไว้นะคะ ไว้ทำแกงส้มนะคะ กินได้ แล้วก็ต้นก็ใหญ่นะ มันมีตรงนู้นอะตรงนู้นต้นใหญ่กว่านี้อีก เพราะว่าได้กากมะกาบมะพร้าวที่ว่าย่อยสลายเป็นสีดำแล้วอะ แล้วเหมือนกับได้สารอาหารไปนะคะ ทำให้ใบใหญ่กว่านี้ พาไปดูด้วย พาพาไปพาไปดู แต่เดี๋ยว นี่ ตรงนี้นะคะ เป็นกาบมะพร้าวเห็นไหม ย่อยสลายเป็นสีดำแล้วล่ะค่ะ นี่ดูใบใหญ่มาก ใบเต็มจอเลย เห็นไหมคะตรงนี้มีต้นกะเพรานะคะ กะเพราสีเขียว แล้วก็ต้นผักกาดกองเอามาจากข้างนอกนะคะ เอามาปลูก ตอนปลูกเอามาปลูกทั้งต้นแล้วก็ตัด ตัดเนี่ยตัดมาปลูก ตัดกิ่งตัดอะไรเว้นไว้ใบเล็กๆข้างๆ แล้วก็เนี่ยแล้วก็ขึ้นนะคะ ดีที่ว่าเราไปเอามาก่อน เพราะว่าตรงนั้นอ่ะพอเขาฉีดหญ้าคามันขึ้นใช่ไหม พอเขาฉีดหญ้า แล้วก็ทำให้ต้นผักกากองอ่ะหมดเลยตรงนั้น โชคดีที่ว่าเราเอาเราเอาพันธุ์มาก่อน ได้ ได้ไว้ปลูกต่อนะคะ มีต้นอะไร เนี่ย อันนี้ผล ยังไม่เป็นสีเหลืองเลย รู้จักไหม ไม่รู้ชื่ออะไร รกอีกแล้วนะคะ หญ้าขึ้นเร็วนะคะ เห็นไหม หญ้าขึ้นเร็วมาก นี่เราปลูกต้นอันนี้ ต้นมะเดื่อ หาผลไม่เจอในผลอะ นี่ผล ต้นมะเดื่อนะคะ มีมะยมด้วย มะยมมีผลแล้วนะ ต้นมะยม ถอยหลังดีกว่า เฮ้ย ตกใจหมด นึกว่าตัวอะไร นี่ จิ้งเหลน เกือบได้วิ่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ <laughs> หนีดีกว่า รกเกินไป ขอบคุณค่ะ